โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาในธีมของ majin buu saga นะก็จะมาทำการ รีวิวตัวละครของ LR ดาบูล่ากับบาบิดี้นั่นเองนะครับเป็นหนึ่งใน LR ตัวร้ายที่ค่อนข้างจะเก่งนะดูจาก passive เนี่ยก็ถือว่าเก่งเลย เป็นตัวละคร LR ที่ได้มาฟรีแต่ว่าต้องใช้แต้ม Battlefield Point ในการแลกมา ก็คือฟรีแต่ไม่ได้ฟรีแบบ ไม่ได้ pure ฟรี 100%นะต้องเล่นด่านของ VDUC ให้ผ่านมาก่อน ต้องเก็บคะแนนมาสัก 350,000มั้ง ต่อ 1 ตัว นะ 350,000ต่อ 1 ตัวก็เก็บประมาณ <laughs> เป็นล้านมั้งเนี่ย <laughs> ถึงจะได้แบบ ปลดครบ 4 ทางนะฮะ ซึ่งในตอนนี้มันยังได้แค่ 1 ทางอยู่นะครับ ก็มันเพิ่งมาได้2ซีซั่นหรือ1ซีซั่นเนี่ยแหละมั้ง ก็เพิ่งได้ 1 ทาง ผมก็ปลด 1 ทางด้วยนะ แต่ไม่ได้อัพลิงก์มาเลยนะ ตรงนี้เพิ่งได้มาเพิ่งยัดปู่เลยนะครับ ก็จะมาทำการโชว์กัน นะครับ ก็เป็นตัวละครตัวร้ายสีฟ้านะฮะ สามารถนำมาเล่นในด่าน SBR ได้ดีเลยนะครับ ดียังไงมาดู passive กันดีกว่านะ passive skill เนี่ย เดี๋ยวขอเริ่มจาก skill ผู้นำก่อนแล้วกันนะ ผู้นำเนี่ยนำให้กับทีมของ majin buu saga ได้นำคีบวก3แล้วก็ 130% HP ATK Defense ตรงเนี้ยสามารถจัดทีมฟรีของทีม majin buu saga นะ ซึ่งทีมฟรีที่แบบแข็งแกร่งสุดๆของเกมเนี่ยก็คือทีมฟรีทีม majin buu saga แหละ เพราะว่าเนื่องจากว่าทีม majin buu saga เนี่ยตัวละครมันเยอะ แล้วก็ตัวฟรีก็เยอะด้วย คุณจะสามารถจัดทีมฟรีที่แข็งแกร่งอีกหนึ่งทีมเลยก็ว่าได้ คือเป็นทีมฟรีที่แข็งแกร่งสุดในเกมเลยมั้งไอทีมเนี่ยนะของทีม majin buu saga นะ อย่างที่บอกไปแหละคือตัวละครมีเยอะมาก แล้วก็เก่งด้วยนะครับ เพิ่งได้ LR บูบาเบดี้มาใช่ไหมล่ะ เออ ก็เอามาเล่นกับบาเบดี้กับดาบูล่าได้นะ เก่งเลย เป็นคู่ดูโอที่เก่งเลยนะ LR ทั้งคู่ แล้วก็ฟรีทั้งคู่ด้วยนะก็เดี๋ยวจะน่าว่าจะทำคอนเทนต์ของทีมฟรีของทีม majin buu อยู่นะ ก็เดี๋ยวรอไปก่อนแล้วกัน นั่นแหละนะให้กับทีม majin buu saga นะ 130% นะครับ ส่วนถ้าไม้ตายนะครับผม ไม้ตายเล็ก10 12 คินะฮะ จะเป็นการตีแบบ colossal damage ธรรมดาเนาะ แล้วก็สามารถ seal ไม้ตายได้ ตรงเนี้ยดีนะ สามารถเอามา seal ได้นะครับ 18 คิเนี่ย ตีแบบ mega colossal นะ มีโอกาส high chance ในการ stun เลย high chance ถือว่าโคตรจะดีใน SBR นะ ไอการ stun เนี่ยดีอยู่แล้ว แล้วมันเป็นโอกาสแบบ high chance สูงมาก ครึ่งครึ่งหนึ่งเลย เยี่ยมนะครับ ส่วน passive ก็ดูดีนะครับ passive เปิดมามีคีย์บวก 3 แล้วก็บวก ATK Defense บวก 88%มาให้เลยนะครับ เป็นการตั้งต้นที่สวยงามนะครับ แล้วก็จะบวกคีย์บวก 3 แล้วก็ ATK Defense อีก 40% นะครับ เมื่อศัตรูเนี่ย ติดสถานะของ ATK down ไม่ก็ Defense down ก็คือว่าเวลาศัตรูมันโดนลดเกราะหรือว่าโดนลด defense เนี่ยครับมันจะบวก buff ให้กับตัวเองเก่งขึ้นนะบวก buff คีบวก3บวก ATK Defense บวก 40% อะไรแบบนี้นะครับขอแค่ติดสถานะลด ATK หรือ Defense Down ก็พอนะก็ถือว่าได้แล้วตรงนี้ก็ถือว่าจะได้ buff ตรงนี้ไปแล้วนะครับมันได้ buff ง่ายมากตรงนี้ทำได้ง่ายมากนะไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นการบวก buff คีบวก3แล้วก็โอกาสในการโจมตี critical แบบ High Chance นะครับเมื่อศัตรูเนี่ย ติดในสถานะของการ stun หรือว่าสถานะของการ seal นะครับจะสามารถโจมตีกับโอกาส critical แบบ High Chance ได้ อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลย นะสุดท้ายก็คือสามารถ support ได้ด้วย <laughs> สุดท้ายก็คือมันจะ sup ให้กับแคทของ Majin Power นะ sup แบบคีบวก3แล้วก็บวก ATK Defense บวก 30% นะครับ sup ให้กับแคท Majin Power ตรงนี้นะก็ มันเหมือนจะดีนะแต่ว่าตัวมันเองก็ไม่ได้อยู่ในแคท Majin Power นะ มันต้องเล่นคู่กับพวกทีมบูซาก้าของทีมแบบ เป็นทีมบูล้วนเลยอะไรแบบเนี้ยพวกทีมบูอ้วนบูผอมบูอะไรก็ว่านไปอ่ะเพราะทีมบูซาก้าเนี่ยมันมีทั้งตัวดีตัวร้ายไงก็ต้องเล่นแบบเป็นแบ่งเฉพาะทีมเนาะแบบทีม Majin Buu Saga แบบเวอร์ชันตัวร้ายอะไรอย่างงี้มากกว่านั่นแหละนะครับก็ sup ให้กับทีมของ Majin Power ได้ด้วย นะหลักๆเอาเลยสรุปง่ายๆนะครับ เวลาเจอศัตรูสถานะลด ATK Defense เนี่ย เก่งขึ้นตีแรงแล้วก็ถึกขึ้นอีก 40% ได้ไม้ตายใหญ่ง่ายขึ้น แล้วก็เวลาเจอศัตรูติดสถานะ stun หรือว่าสถานะ seal เนี่ยจะสามารถโจมตี critical ง่ายขึ้นแบบ high chance เลยทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ดีฮะงั้นคือเราอาจจะอัพเป็นเบิ้ลนำก็ไม่น่าคุ้ม ผมว่าอัพ critical ไงก็คุ้มมากกว่านะเพราะว่ามันแรงไงมันตัวละครสาย damage นั่นนึงแหละผมว่ามันถือว่าแรงอยู่ผมว่าอัพไปทาง critical ยังไงก็คุ้มมากกว่าว่ะเปิดมาเลยก็เจอเลยนะฮะเรามีลิงก์กับ LR King Co Freezer อยู่นะ ลิงก์ด้วยกันค่อนข้างจะโอเคเนาะ3ลิงก์เอง3ลิงก์นะครับ ตอนนี้คือศัตรูติดสถานะลด defense ไม่อยู่นะก็สามารถได้ buff คีบวก3แล้วก็ ATK Defense อีก 40% ผมเนี่ยไม่ได้อัพลิงก์เลย เวล1ทุกลิงก์เลยนะครับเวล1ทุกลิงก์อ๋อลิงก์ is level 1นะครับ defense เท่าไหร่ defense 97,000นะเกือบหลักแสนเลยทีเดียวอันนี้แบบ no support เลยนะเนี่ยก็ถือว่าเกือบหลักแสนก็ถือว่าดูดีนะ no support defense เกือบหลักแสนนะครับใช้ได้อยู่ฮะมาเก็บคีย์แบบเต็มหลอดไปเลยโอเคสวยงาม อ่ะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับมาลองดูกันนะ ลิงก์ทำงานอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ลิงก์นะครับได้ลิงก์ LR เพิ่มจากเมื่อกี้มา damage จะเท่าไหร่นะของดาบูล่ากับบาบิดี้ฮะ นี่3 ล้านว่ะเอ้ยถ้าไม่ตายมันสวยมากเลย ไม้ตายมันรวมพลังกันระหว่างพวกพลังของลูกน้องบาบีดี้อะครับนะลูกน้องมาเต็มเลยแล้วติดเบิ้ลด้วยเจ๋ง เบิ้ลธรรมดา1.7 ล้านว่ะ ไม่ critical ดูดีนะผมว่ามันตัวละครที่ดูดีเลยแหละจริงๆนะ เฮ้ยดูดีดูดีดูดี ตีไม้ตายใหญ่3 ล้าน แบบ no support เลยนะ อันนี้แบบปลดหนึ่งทางลิงก์ไม่ได้อัพนะฮะใช้ได้เลยนะ เป็นตัวฟรีที่ดูดีมากเลย เป็นหนึ่งตัวละครตัวฟรีตัวร้ายที่ค่อนข้างจะเก่งเลยแหละผมว่าแม่งเก่งระดับ top ๆเลยนะ อาจจะไม่เท่าฟรีเซอร์นั่งยานแต่ว่าก็ถือว่าแบบมันมีความสามารถที่แบบ สามารถ stun ได้ seal ได้ก็ดูรอบด้านมากกว่านะ ผมว่านะเล่นในโหมดไหนก็น่าจะโอเคฮะ โหมด SBR นี่ก็ถือว่าเยี่ยมเลยเพราะว่า defense ก็มีระดับหนึ่งเนาะมี defense นี่คือเกือบหลักแสนน่ะ support มันนี่คือหลักแสนเลยทีเดียวนะ defense เนี่ยหลักแสนแน่นอนอย่างแบบเนี้ย มีลิงก์กับดาบูล่าสีเหลืองด้วยเป็นคู่ลิงก์ที่ค่อนข้างจะโอเคเลย full link นั่นไงล่ะ full link แล้วมา support ด้วยกันเองได้ไงเอาล่ะ นี่ไง defense 101,000นะครับขึ้นมาหลักแสนแล้วเห็นไหมสุดยอดไปเลย defense หลักแสนนะถือว่าโอเคฮะ ใน SBR นี่ถือว่า very good เพราะตัวมันเองเนี่ยมันมีความสามารถในด้าน SBR อยู่แล้วนะ stun แบบ high chance เนี่ยสำคัญมากเลย stun สูง seal ก็ได้นะแล้วมันตีแรงด้วยนะมันอาจจะไม่ได้แรงหลุดโลกก็จริงนะแต่มันก็ถือว่าแรงระดับหนึ่งเลยนะ คือมันสามารถทำแบบภายในแค่ turn แรกๆเลยอะ3 ล้าน damage อะไรเงี้ยถือว่าดีเลยนะ ใช้ได้ ผมว่า SBR น่าสนใจ <laughs> ทั้ง SBR ทั้งเกมยาวแหละเกมยาวก็เล่นได้ไงอย่างเกมมันก็เล่นได้นะ ทั้งเกมยาวเกมสั้นเลยนะ แต่ผมว่า cat ที่มันอยู่มันน้อยไปหน่อยแค่3 cat เองแต่มันเก่งนะ นี่ฮะโอ้โห4.2 ล้าน แบบ full link นี่มันเด้งขึ้นมาเป็นหลักล้านกว่าเลยว่ะเฮ้ย support จากดับเบิลล่าเหลืองด้วยฮะแล้วไม่ critical <laughs> ตีเข้าโคตรเบา มันแพ้ทางธาตุไงแต่ตีแรงมาก4 ล้านกว่า4.2 ล้านนะ ถ้า critical นี่ก็ถือว่าเข้าแรงๆเลยเมื่อกี้นะแบบประมาณหลัก2 ล้านเลยก็ว่าได้ ใช้ได้นะสุดยอดเลยนะ ตี4 ล้านอ่ะ แล้วแบบผมไม่ได้อัพลิงก์นะอย่าลืมว่าผมไม่ได้อัพลิงก์เลยทุกอย่างคือเวล1ทั้งหมดนะครับตีหลัก4 ล้านนี่ก็ถือว่าเฟี้ยวพอแล้วล่ะจริงๆนะแต่อย่างว่าแหละข้อเสียคือมัน ทีมมันน้อยครับนะมันเล่นได้แค่ไม่กี่ทีมหรอกหลักๆคือเป็นหน้าที่ในการผู้นำของทีม majin buu saga เวอร์ชันสายฟรีมากกว่าอะไรแบบนี้นะนำทีม majin buu saga แบบเวอร์ชันฟรีได้ แล้วก็เอามาเล่นในพวกทีม majin buu saga ของแบบ เวอร์ชันฝ่ายตัวร้ายอย่างเงี้ย แล้วก็ cat ของ Terrifying Conqueror cat นี้ก็มันเล่นได้แต่แบบมันไม่น่าจะ พื้นที่มันน่าจะเต็มก่อนน่ะมันน่าจะหยิบพวกคูลเลอร์มาก่อนไหมพวกฟรีเซอร์คูลเลอร์ก็มีพื้นที่ให้หยิบมา เยอะอยู่แล้วอ่ะผมว่าดาบูล่านี่คือ ไม่น่าได้หยิบมาใช้งานบ่อยเท่าไหร่ในทีมอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่แค่3 cat อะจอยฟอร์ส แล้วก็มาจินบูแล้วก็เทเลไฟอิง ทำไมไม่อยู่ใน cat มาจินพาวเวอร์วะไม่เข้าใจ นะ มันก็คือบาบิดี้กับดาบูล่าตัว M ทั้งคู่เลยมันไม่อยู่ใน cat มาจินพาวเวอร์ได้ยังไงวะ ผมงงนะเนี่ย <laughs> ถ้ามันอยู่ใน cat มาจินพาวเวอร์เนี่ยมันจะดูแบบ สมบูรณ์มากกว่านี้นะมันจะดูดีมากกว่านี้เลยสามารถเอาไปซับให้กับพวก cat มาจินพาวเวอร์ได้เลยแต่ไม่ใช่วะ ก็แอบเสียดายฮะแล้ว turn นี้เรามี defense 120,000นะ defense จากโทวะด้วยนะครับสุดยอดไปเลยฮะเอาละก็ผมจะทำอย่างนี้ เก็บแบบนี้ไม้ตายใหญ่ได้ไหมโอเคไม้ตายใหญ่เต็มหลอดเลยฮะสวยงาม รอบนี้จะตีแรงมากกว่าเดิมนะ น่าจะขึ้นไปหลัก4ล้านกว่ารอบนี้นะ น่าจะแรงกว่ารอบที่แล้วนะครับประมาณ4ล้านกว่า4ล้าน5มั้งอะ ถึงแม้4ล้าน5รอบนี้นะ เอาละจะว่ายังไงฮะ นี่4ล้าน5นะ <laughs> มันเกือบจะหลัก5ล้านแล้วอะ ปลดแค่1ทางเองแม่งสุดยอดว่ะ ปักเข้าไปไม่ critical แต่เข้า2ล้านโอ้ยแรงนะ แรงอ่ะมันเป็นตัวฟรีที่ hit hard เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเขาได้แบบคีเต็มหลอด support ดีๆอย่างดาบูล่าสีเหลืองเนี่ย เป็น the best duo มากเลยโหดมากเลยฮะ ตีแบบ3ล้าน up อะ <laughs> เก่งนะ ไม่ได้แย่เลยฮะ ถ้ามาเล่นในทีมของมันเองก็ไม่ได้แย่หรอกแต่ ทีมมันน้อยอ่ะมันไม่ได้แบบหยิบมาใช้งานบ่อยอ่ะแต่มันเก่งไง แต่มันมีทีมให้แจ้งเกิดน้อยว่ะ <laughs> จริงนะ แต่ถือว่าเก่งเลยแหละผมว่าไม่ใช้ได้เลยหลักๆคือน่าจะมีหน้าที่ในการนำมาเล่นผ่านด่าน SBR แหละนะของทีมตัวร้ายสีฟ้าเนี่ยถ้าใครไม่ได้ผ่านเนี่ยสามารถ หามาเล่นได้นะเพราะมันเก่งจริงฮะ ผมเกือบตายแล้วเนี่ยโอ้ยตายเนี่ยเลยกู ผมว่าผมตายแล้วผมว่าผมตายแล้วผมไม่น่ารอดแล้วอะไรอย่างงี้ ตายปะ ตายไหมเนี่ย ฮะ เอาแล้วมึงเอ้ย บรรลัยแล้วฮะ บรรลัยแล้ว น่าจะรอดอยู่เนาะอาจจะแค่เกือบตาย โอเครอดอยู่ รอดไหม รอดแหละ <laughs> มารอบนี้เราจะให้เขาไป แบบนี้เข้าไปเหมือนเดิม defense ก็หลักแสนกว่า มันก็ defense หลักแสนนะไม่ได้เลวเลยนะ หลักแสนนี่ก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบแทงแม่ตายเนี่ยยาวๆไหวเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคแล้ว3.7 ล้าน ไม่ต่ำกว่า 3M นะเวลาได้ไม้ตายใหญ่เนี่ย ใช้ได้ฮะปาหอกเข้าไปแล้ว critical เห็นไหม คีทีที่2ล้านกว่าๆถือว่าเป็น damage ที่พึงพอใจมากแรงนะ แรงแรงแรง มาครับ เราจะมาทำการโชว์คราวรอบสุดท้ายแล้วนะตรงนี้น่าจะเห็นผลแล้วมันเก่งแค่ไหน นะ มันเก่งแหละจริงๆผมพูดเลยมันเก่งนะ โอเค defense เท่าไหร่110,000เหมือนเดิมเนาะเพราะว่า defense ก็ support เหมือนกันเหมือนเดิมเป๊ะๆเปลี่ยนแค่ทาเลสเป็นซับ ATK เพิ่ม ก็ จะตีแรงขึ้นนะประมาณอาจจะไม่เท่า4ล้าน5หรืออาจจะเกิน4ล้าน5ผมว่าไม่น่าเกินเพราะผมได้คีไม่ถึง <laughs> 24คีไงมันขาดแค่2คีว่ะคีไม่พอได้ไหมตายใหญ่เอาเต็มหลอด ได้แค่นี้ฮะไม่เป็นไรได้อยู่ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะ หลักๆก็อย่างที่บอกไปครับมันเก่งฮะแต่มันมีทีมให้แจ้งเกิดน้อยนะมีแค่3แคทเอง หน้าที่มันก็คือเอามานำให้กับทีมฟรีของทีม majin buu saga แล้วก็เอามาเล่นในทีมตัวร้ายสีฟ้าในการช่วยผ่านในด่าน SBR นะทั้ง Extreme SBR แล้วก็ ด่าน SBR สีธรรมดาเลยเผื่อใครไม่ได้ผ่านเนี่ยก็อุ้ย4ล้าน9เช็ดเคเกือบ5ล้านเลย อันนี้แม่งแรงขึ้นว่ะถ้าคีเต็มหลอดนี่แม่งไม่ใช่4ล้าน9ไม่ใช่5ล้านเลยเหรอวะ โอ้โห ไม่เลวเลยว่ะ แม่งจะหลัก5ล้านแล้วอ่ะถ้าอัพลิงก์นิดหน่อยนี่ก็5ล้านสบายใช่ไหมเนี่ยใช้ได้นะ อุ้ยแรงว่ะ <laughs> แรงอ่ะแรงมากเลยตายเรียบร้อยฮะ สุดยอดเลยฮะ ผมว่านะตัวมันเองเนี่ยมันทำ damage ระดับนี้ได้ง่ายๆอยู่แล้วไงไม่ต้องรอ stack อะไรเลยเพราะมันเป็น damage ที่แบบว่า เป็นตัวเลขของมันอยู่แล้วจาก passive แบบไม่ต้องรอ buff ตาม turn หรือ stack ATK Defense อะไรมากมายคือมันเปิดมาก็คือเก่งงั้นเลยนะคือใน SBR เนี่ย damage ที่เห็นยังไงในด่านเนี่ยก็คือจะเห็นในด่าน SBR เลยนะครับอย่างผมเนี่ยเล่นในด่านเนี่ยตีหลัก3ล้านทุก turn เนี่ยก็ ใน SBR เนี่ยก็จะมา3ล้านทุก turn เลยแต่ถ้าเป็นทีมสีฟ้าอาจจะตีเบามาสักหลัก2ล้านไม่ก็ล้านกว่าอะไรอย่างนี้นะก็ถือว่าแรงอยู่ดีแหละในด่าน SBR แบบเวอร์ชันสีใช้ได้นะตีแบบประมาณเนี้ย ดีเลยโอกาสสูงในการ stun แบบ High Chance ซิลได้อะไรแบบนี้ใช้ได้ครับผมว่าดี นะฮะประมาณนี้ <laughs> นั่นคือถ้าใครยังไม่ได้ผ่านตัวร้ายฟ้านะไปหาแลกมาได้นะแล้วก็ใครอยากเล่นทีมตัวร้ายของทีม majin buu saga ก็ไปหาแลกมาได้ใช้งานได้โอเคเลยผมว่าน่าจะต้องไปอัพลิงก์นั่นแหละมันดูเก่งมากเลยอ่ะ น่าจะต้องไปทำปั้นลิงก์นะเพราะว่ามันดูแบบ มันดูดีนะ ถ้าลิงก์เลเวล10นี่คือมันตี5ล้านสบายเลยมั้งเนี่ยฮะ เพราะว่าลิงก์แต่ละลิงก์นี่คือเป็นลิงก์ ATK หมดเลยนะเนี่ยอย่างลิงก์อันนี้ก็ลิงก์ ATK นะฮะอันนี้ก็ลิงก์ ATK ใช่ไหมเหมือนจะใช่ หรือไม่ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ลิงก์ ATK ลิงก์ ATK เต็มไปหมดเลยนะน่าสนใจมากนะครับ ก็แหละ เท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปของการรีวิวตัวละครของบาบิดี้กับดาบูล่า LR นะ เก่งมาก เป็นตัวร้ายสีฟ้าด้วย ซึ่งมันหาได้ยากในช่วงนี้ ที่เป็น LR ตัวร้ายสีฟ้าเนี่ยไม่ได้มีบ่อยเท่าไหร่ด้วยนะ ก็ไปหาแลกมาซะถ้าใครมีคะแนนพอนะครับนั่นแหละ ก็ดีมากนะครับ ก็โอเค คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด sub กันด้วยแล้วกันนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถบอกมาได้เหมือนเดิม จะพยายามทำให้ ถ้าเกิดไม่ได้ลำบากเกินไปจะทำให้นะครับ นั้นก็โอเค คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม